สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมื้อนี้ล่ะ <laughs> พาเพจมิวสิกเพิ่นมากินข้าวอยู่ทุ่งนาคือเก่าจ้ามื้อนี้เฮ็ดซุปบักเขือจ้ะซุปบักเขือเปาะพี่น้องจ้าอีแม่เพิ่นเฮ็ดให้นะคะผักเครื่องเคียงมื้อนี้เฮาหน่อไม้ต้มจ้ะพี่น้องเบิ่งหน่อไม้อ่อนเด้อค่ะแซ่บแล้วก็มีบักบวบนะจ๊ะใบสลัดผักกาดขาวต้นหอมสะตอบักถั่วฝักยาวแล้วก็เพียพี่น้องกล่องข้าวเหนียวอีแม่จ้ะโอ้วันนี้ป๊าชงเย็นใช่ไหมเนี่ย
ช่วงวันนี้ช่วงเย็นใส่น้ำแข็งกัน
ชงเย็น กลมกล่อมหอมจ้ะกินเฮาบัดที่นี่มาเด้อค่ะแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆสุขุสุคน
มาเด้อมาเด้อ
ลูกๆหลานๆ
กินข้าวกินข้าวมาลงมือได้ตอนนี้มื้อเช้ามื้อเที่ยงมื้ออะไรเดี๋ยวไปหยิบเองก็ได้
เดี๋ยวนะอ่ะ เออมันมีเม็ดหญ้านำพี่น้องข้าวปีเมื่อกี้อะจ้ะข้าวเหนียวอ่ะมันมีหญ้าพร้อม
ปลูกเองกินเองครับ <laughs> อันนี้เราปลูก
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน
อันนี้เราปลูกเองตรงนี้ใช่ไหมนี่ร่างร่างเราใช่ไหม
ใช่มันมีอ่ะมันมีเม็ดหญ้าปนจักนิดจักหน่อยนะพี่น้องนะ
ข้าวในแปลงนี่แหละข้างล่างนี่แหละ
แม่นอ่ะกินกินนำกันพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะฮ้อนๆเลยจ้ะอุ่นๆเอาแมงวันก็มากินก่อนข่อย
อ่า เขาบอกให้บี้แบนเบนว่ะ
อืมสตอพี่น้อง
บี้แบนเบนปะเนี่ย
อ่าซุปอันบักเขือนี่ใส่อันเห็ดตะไคร้เด้อค่ะอืม
อร่อยเหรอนัว
อืมอืม
อืมอร่อยป่ะ
อร่อยอร่อยอืม
อร่อยจริงอืม
สตออร่อยมากเลยมื้อนี้อ้าวค่ะอืมหน่อไม้อร่อยอ้วน
มา
หน่อไม้อ่อนไหม
หวานพูด
อืม
อืมหวานอร่อยมาก
ทุกบ้านต้องมีเมนูนี้จ้ะแซ่บเป็นเมนูที่บ่อ้วนแต่ว่าถ้าผู้เจ้ากินข้าวเหนียวหลายสิอ้วนเด้อค่ะอืม
มันปั้นจิ้มได้เรื่อยๆเนาะ
อืม
อร่อยดีว่ะ
มะเขือเปราะอืมอืมอืมเห็ดตะไคร้พี่น้อง
รสชาติมันพอดีพอดีอร่อยมาก
เห็ดตะไคร้ซื้อกับน้าเพิ่นจ้ะ อร่อยไหม มันไม่มีลมเนาะ
ถ้า พอไม่ล่มปุ๊บมันก็เอาเอาอบอบ
ไอ้แม่เพิ่นซุปใส่ ปลาทูแล้วก็ใส่เห็ดตะไคร้จ้ะ อร่อย อืม แซ่บบ่อ้วน
แซ่บ ตำกินเองทำไม่เป็น
ทำง่ายๆ อืม หลากกำลังสอนหน้าปุ้ยเฮ็ดคลิปผู้เดียวจ้ะ แซ่บแฮง
ฝึกวิทยายุทธ
แซ่บมาก อร่อย ป๊าดนมแม่ กลัวมันเนื้อบักพร้าว ร้านแต่พี่น้องวิซี่ อืม หอมมากเลย
ก็คุยคำใหญ่ๆว่ะ
อืม ให้เลือก เขาออก เขามันมีหญ้าพี่น้องเม็ดหญ้าไหม มีบ่หลายดอก แต่ว่าเพื่อพระเอกอันนั้นหนูเลือกออกให้แล้ว เพื่อพระเอกมิวสิก ยำ สิปวดแขวนะ อืม ถูกใจไหมล่ะป๊ากินอ่ะ อีพอ
คือ ไม่พูดไม่จา
อีพอกับอีแม่เพิ่นกะนี่แหละพี่น้อง กินนั่นซุปหน่อไม้เออแม่ซุปบักเขียนี่แหละ อืม กินยำบักบวบแม่เนี่ย
กินไปหลายบวบแล้ว
แม่แล้วจะสาธิตให้ อืม อันนี้มันก็ยาวไป เอามา
เอาจากครึ่งหนึ่งบ่
อืม เออ อืม โอ้โอ้
อิ่มเลยเนี่ย ต้วยกันไปเยอะๆอ่ะ ฮะ อืม
อืม มันแซ่บ ใส่เครื่องหลายๆ มันเห็ด อื้อหือ
อุ้ยคำใหญ่ๆ
กินกับข้าวเจ้าก็อร่อยนะ แต่หนูว่าข้าวเหนียวอร่อยกว่า
มัน
เนาะ
มันเข้ากันกว่า
อืม
ข้าวเหนียว
อืม
อืม
แซ่บบ่อ้วน
ครับ ก็กินเยอะมากเลยนะ
อร่อย ถ้าแซ่บก็กิน
โอ้หมดมาจากไหนวะ
ข้างมัน
มันนั่งบนร่างมันนะ อร่อยแล้ว
อืม
แซ่บหลายแล้วกันเนี่ย <coughs> คุยเลยครับโอ้ยหก
ใช้ช้อนตักก็ได้นะอ้วน
อืม
แต่อันนี้มันก็เป็นเมนูผักอยู่แล้วเนาะ มะเขือเปราะอ่อนๆ มันไม่ค่อยหวาน เอามาซุป ใส่ปลาแดก ใส่ปลาแดกใส่อ่าปลาทูใส่เห็ดพี่น้อง อืม ผู้ลางคน เพิ่นก็ บ่ใส่เห็ด บ่ใส่ปลาทู ใส่แต่ปลาแดก ก็แซ่บ
ใช่ผักตูมันจะได้มี texture
กระถินยอดกระถินอีแม่เพิ่นก็เก็บมาให้มื้อนี้มีแต่แม่อีแม่เพิ่นเฮ็ดให้แซ่บเนาะเอาไข่อีกบ่
บอกแล้ว กูจะว่ามดไปทางกันเลย
<laughs>
ก็มาดูสิเว้ย
เมนูเจริญอาหารเนาะอืมข้าวเหนียวพี่น้องกระบกได้เด้ออืมยำไปเนี่ยสตอบักเขือนัวแห้งเห็ดตะไคร้ก็หอมอืมแบบ
อิ่มแล้วดิ
ไอ้เมิร์ดปั่นเขาไม่หันอ่ะเสียดายเขามันหยิบลงไปใส่กล่องไม่ได้แล้วเฮ้ยปวดพวกบอกว่าบอกแตงอิ่มแซ่บ
เอา
กลมกล่อมดีน่ากินกับแซ่บน่ากินกับนวดพี่น้องเอ้ยข่อยอิ่มแห้งมันเป็นเมนูเป็นเมนูบ้านๆเนาะทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องทำกินนะคะโดยเฉพาะภาคอีสานนะคะภาคภาคเหนือภาคใต้ทำไหม
มา
แซ่บเด้พี่น้องนัวมันเป็นผักนะคะเอามาใส่ปลาทูใส่ปลาแดกนะคะใส่อันเห็ดกับแซ่บเด้อพี่น้องเด้อผักเครื่องเคียงผักลวกผักต้มผักสดนะคะเข้ากันหมดนะพี่น้องนะคิดเมนูบอกจัดเด้อค่ะซื้อมาถุงหนึ่งยี่สิบบาทอันบักเขือเปราะเข้าไปพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ล่ะ เต็มนี่ล่ะเต็มทัปเปอร์แวร์นี่แหละสเตนเลสหม้อน้อยนี่แหละพี่น้องเอาก่อนว่าจากกันไปด้วยค่ะอิหล่าฝากโปรโมชั่นกาแฟ บี เซเว่น กาแฟเพื่อสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกันนะคะโปรสิบเอ็ด สิบเอ็ดนะคะพี่น้องจ๋า ซื้อกาแฟหกกล่องใหญ่นะคะแถมไปเลยค่ะยี่สิบห้าซองนะคะในราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทด้วยค่ะหรือใครที่ยังไม่เคยกินกาแฟตัวนี้อยากจะลองอ่ะมีโปรไหมคะแบบสุดคุ้มเด้อเอาไปเลยค่ะพี่น้องจ๋าซื้อกาแฟสองกล่องใหญ่แถมอีกห้าซองในราคาเพียงห้าร้อยบาทเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องจ๋าส่งฟรีปลายทางฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะพี่น้องจ๋ากาแฟตัวนี้เน้นในเรื่องของสุขภาพและรูปร่างไปพร้อมๆกันนะคะเร่งระบบการเผาผลาญทำให้เราอิ่มนานอิ่มไวลดแป้งลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลที่สำคัญเด้อค่ะใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเป็นความดันนะคะควบคุมความดันแล้วก็เป็นเบาหวานลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้พี่น้องเด้ออีหลานแนะนำเลยค่ะลูกค้าประจำสั่งซื้อเป็นประจำทุกเดือนนะคะรายปีก็มีเยอะมากเลยค่ะเป็นประจำทุกปีทุกปีเด้อค่ะพี่น้องจ๊ะใครสนใจนะคะอยากจะลองกินกาแฟตัวนี้ดูก็ทักแชทมาหรือโทรมาเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้อีหล่าพากินกับเพจมิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า